สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสวยๆครับ ช่วงนี้ก็ช่วงขึ้นโคกขึ้นป่าได้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากิน หาเห็ดแหน่ หาของป่าๆเหรอพี่น้อง มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิพาไปหาหยังครับ มาโขงมาป่าก็ละ ขึ้นสามปะนะพี่น้อง พี่น้องว่ามันยังขึ้นสาม เบิ่งกันครับ หุ่นพี่น้องครับ หูดซึมมือนี่นี่ ขึ้นสามปะนะเพิ่นว่า ช่วงนี้กำลังไข่ครับ มันคือของงอใหม่บุได้มันบ่บุพี่น้อง ของงอยูค่าครับ เห็นแล้วพี่น้อง สองเลยครับ ครับให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อ มันว่าขึ้นสามไปนะพี่น้อง ตัวนี้ตัวมันตัวนี้ คือเหล็กแน่นะพี่น้อง เหล็กแน่ตัวนี้มันปักครับ คือยังเลยหาออกแล้ว แต่ว่ากาบนี่ ให้มันหนีบเลยครับ นี่ตัวนี้ขึ้นสามพี่น้อง หูนี่มีสองตัวครับ เพราะว่าช่วงนี้มันไข่มันจะอยู่น้ำกันพี่น้อง ตัวนี้ไข่ครับ ตัวนี้ไข่พี่น้อง สังเกตลงว่ามันนี่คือมันไข่มันครับเห็ดเปียด ตัวนี้ก็คือเก่าเลยพี่น้องตัวนี้ครับ ใบเบิ้งบ่ติด อันนี้ขึ้นซีพี่น้อง ตัวนี้คือไข่เต็มท้องเลยครับเห็ดเปียด ตัวนี้ขึ้นสามขึ้นสี่วันบ่ ยุ่มกันครับช่วงนี้กำลังไข่ หน่อยนักเลยนะที่มีตัวเดียวครับ คือยังไม่ได้ยุ่มกันสองตัว ระวังตัวผู้กับตัวเมียนะพี่น้องนะ คือยังช่วงนี้กำลังพ่อกินครับพอมันไข่แล้ว ช่วง มหันเพิ่นไข่ครับอย่างกบคออยู่ ก็ช่วงนี้มั่นครับ มันต้องกินเป็นหนาเป็นหนาไม่ติดหรอพี่น้อง ไป หาไปเลยครับ เลาะพวกนี้ปลาปลาอะไรต่างๆพี่น้องหาไปครับ โอ้ ดังครึ่งรวด ของเงาใหม่ได้บ่ล่ะพี่น้อง อ๋ออยู่ข้าครับ อะไรเก้าครับ พี่น้อง นี่ โอ้ย กัดเจ็บแต่ว่า มีพอสองตัวป่ะครับ ฮูนี่ แต่ว่าตัวนั้นตัวผู้ครับ ตัวนี้ฮูเดียว ฮูนี้ตัวเดียวพี่น้อง ตัวผู้ตัวเดียวครับ ตัวเมียไปไสบุ เห็นมันต้องมีคู่เหรอครับ ตัวเดียวก็เอาตัวเดียวคือเอาล่ะครับพี่น้อง ไป เลาะหาไปครับ อยู่น้ำโพนนี่หลายครับ แต่ว่ามันยังฮากไม้แน่ ดินแก่นแน่ บ่กลนครับ บ่ขุดเลย หาขุดหม่องมันดินนุ่มๆ ครับ ไปเลาะไปเหมือนกันครับ ขุดใหม่ๆ เลยพี่น้อง โอ้ย นี่พอตั้งตัวบ่ฮู้เนี่ย ผมต้องมาขุดกินซื่อๆ ครับ โอ้ย ออกมาขุดกินซื่อๆ พี่น้อง ขุดฮูเพิ่นครับ นี่มันหมองไม้อยู่เนาะ เอามาขุดกินซื่อๆ ขุดฮูเพิ่นครับ สิได้เห็นบ่นี่ในเหง้าไม้แบบ อ๋อ อยู่คาเลย บ่เห็นจ่อยพี่น้อง ไปหาฮูใหม่ครับ นี่ฟ้าว ไปหาฮูใหม่เหมือนกันครับ พูดอีกคนหนึ่งพี่น้อง คืนสามคืนสี่ปะนะเพิ่นว่า แค่นี้ดินก้นง่ายครับ มันดินแข็งนั่นบ่แห้ง ดินขุดง่ายกันเลยคือเขาล่ะครับ ขุดง่ายแล้วลง ขุดลงเลิก กินบินเลยพี่น้องเอ้ย ง่อยตั้งบุดเซยเลยครับ ปานก้นอึ่งมาที่นี่ แม่ม เนี่ย ถึงแล้วครับ ตัวเดียว บ่ได้เอามีดตะไคร้มานำพี่น้อง เอาเสียมนี่แหละครับ ทอดกะแซ่บพี่น้อง หมกใส่บาตรตุ่มหมกกะแซ่บครับ ตัวเดียว โอ้ย สองตัวครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวแม่ มันตัวผู้ นี่พี่น้อง <laughs> กอเปี้ยนพะนะ ว่าแมงเงาแหละพี่น้อง กินแล้วเคิก คืนสามคืนสี่ พี่น้องว่าลุกไปหยังคืนสามคืนสี่ ตัวนี้เป็นยาบำรุงร่างกายเลยพี่น้องนะ ไปเลาะไปเรื่อยครับ หากินไป อีสานเฮาก็ฝนตกฝนลงมาก็บ่ได้อยากให้กินนะครับ เลาะไปเรื่อย ครับพี่น้อง หลังจากไปกลนแมงเงา บ่ได้แต่แมงเงาพี่น้องครับ กินนูนก็ได้กันครับ กินนูนแน่ แมงเงาแน่ ได้หมกได้ทอดอยู่แล้วครับ ทอดด้วยกันกรอบๆ กินหมดตัวเลยพี่น้องเอ้ยครับ หมดตัวนี้ยังเอ็ดปีด ไข่ครับ นี่แมงเงากำลังไข่ กินนูนก็กำลังไข่ครับ ทางนี้ก็เห็ดพี่น้องเอ้ยครับ ขาดบ่ได้ก็คือยังเห็ดตัวนี้ครับ เราจะขึ้นมา เดี๋ยวเห็ดปวกขี้เขาได้สามอัน เห็ดปวกมันเก่าครับ เห็ดไข่ก็กำลังออกพี่น้องครับ กำลังงาม เงา หลายเติบครับ เข้าตัว 10 ตัว 10 กว่าตัวแล้วครับ ที่นู่น ที่นู่นก็ได้ ขึ้นมาหาอยู่หากิน บ่นว่ามาหาแต่แนวเดียวครับ พ้อยังเอาหมด พ้อกินนู่นเก่า พ้อยังเงาเก่า ขี้ปมบ่ทันได้ได้พี่น้อง ขี้ปมก็ตัวเป็นปีกเป็นบ่ นี่คืออีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่หากิน พ้อยังเก่า เพิ่นว่า หาอันหนึ่งก็จะไปหาอันหนึ่ง มันบ่แม่นครับ บ่ได้อันหนึ่งให้มันได้อันหนึ่ง บ่ได้อันหนึ่งให้มันได้อันสอง เพิ่นว่า หาอยู่หากินไป ชีวิตของคนอีสานเฮาเป็นจั่งซี้ล่ะครับ เฮาก็ขอบุญขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ ให้กำลังแรงใจ หากินไปที่ละครับ ช่วงนี้เห็ดกำลังออกก็ธรรมดา หน้าเห็ด เฮ็ดได้พี่น้อง มื้อใดบ่ได้หา มื้อใดบ่ได้ขึ้นก็คือได้อยู่บ่ได้หรอกครับ ขึ้นซุมื้อ ลาพี่น้องครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ รับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ